คุณกิ๊ฟคะมีเกลือไหมคะ
มีค่ะคุณต่ายคุณต่ายจะเอาไปทำอะไรล่ะคะ
อยากจะไปทำศิลปะค่ะ
เกลือเนี่ยนะคุณต่าย
ใช่ค่ะ เกลือที่เราใช้ในครัวนี่แหละค่ะ อยากรู้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ศิลปะจากเม็ดเกลือ ให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ตามคุณครูนะคะ เริ่มที่สีไม้ สีโปสเตอร์ สีชอล์ก กาว เกลือ และสุดท้ายนะคะ กระดาษค่ะ เด็กๆพร้อมทำกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆต้องเตรียมภาพนะคะสำหรับทำศิลปะจากเม็ดเกลือก่อน จากนั้นให้เด็กๆนำกาวนะคะ นำกาวมาทารอบๆภาพเลยค่ะ โดยเราใช้กาวนะคะ ทาทับรอยดินสอไปเลยค่ะเด็กๆ แบบนี้ เห็นไหมคะ กาวก็จะทับรอยดินสอของเรา อ่า เริ่มกันเลย เด็กๆลองลากดูนะคะ เด็กๆไม่ต้องกลัวว่ากาวจะเลอะเกินรอยดินสอนะคะ เพราะเดี๋ยวเราโรยเกลือแล้วเราก็จะมองไม่เห็นนะคะ ลากไปเลย ค่อยๆลากนะคะ จากนั้นนะคะ เด็กๆนำเกลือมานะคะ แล้วก็โรยบนรอบๆกาวเลยค่ะ โรยไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเกลือนี่จะเลอะเกินนะคะ เราสามารถเทออกได้ อย่างนี้ แล้วเราก็เทเกลือส่วนที่ไม่ติดกับกาวออกไป แล้วเด็กๆก็ทำให้ครบทุกภาพเลยค่ะ ทำเลยแบบนี้ ทากาว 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 อันนี้บรอกโคลี่นะคะ เด็กๆ ทาไปเลย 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 แบบนี้ อ่า เสร็จแล้วเราก็โรยเกลือค่ะเด็กๆ โรยไป ไม่ต้องกลัวเลอะเยอะเกิน เพราะว่าเราเทออกได้ อ่า แล้วเราก็เทเกลือออก ส่วนที่ไม่ติดกับกาวมันก็จะหลุดออกไปค่ะเด็กๆ เทเลย แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ภาพศิลปะจากเม็ดเกลือ เด็กๆใช้แค่ปลายพู่กันนะคะ เอาพู่กันจุ่มสีโปสเตอร์ที่ผสมน้ำแล้ว แล้วก็แตะแบบนี้ อ่า นี่เรามาลองทำกันดู นี่เห็นไหมคะ อย่างบรอกโคลีสีเขียวนี่คุณครูลอง เห็นไหมคะ สีก็จะวิ่งไปบนเกลือของเราเลย มหัศจรรย์และก็สวยงามมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อืม อ่า แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ เด็กๆชอบสีอะไร สามารถเปลี่ยนสีได้เลยนะคะ นี่แบบนี้ อย่างมะเขือเทศก็เป็นสีแดง คุณครูแต้มสีแดง แต้ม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 แบบนี้ แค่แตะเบาๆนะคะเด็กๆ สีก็จะวิ่งไปเลย อ่ามะเขือม่วงสีม่วงนี่เห็นไหม อืม เด็กๆก็จะได้ภาพศิลปะจากเกลือสวยไหม เห็นไหม สวยและแปลกมหัศจรรย์เลยใช่ไหมคะเด็กๆ อืม นี่เด็กๆลองทำดูนะคะ เด็กๆเปลี่ยนสีได้นะคะ ทำเสร็จแล้วทิ้งไว้ให้แห้งด้วยนะคะเด็กๆ นี่ภาพของเราเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นแบบที่สองนะคะเด็กๆ โดยที่ว่าอันนี้นะคะ มีทั้งสีชอล์กและก็สีน้ำจากเกลือด้วยนะคะ โดยคุณครูกำหนดให้ผีเสื้อเป็นสีชอล์ก เด็กๆสามารถเปลี่ยนพื้นที่ได้นะคะ ว่าอยากให้ตรงไหนเป็นสีชอล์ก ตรงไหนเป็นสี น้ำ อ่า เราก็จะทา สีชอล์กที่พืชผีเสื้อ แล้วก็ทากาวที่ดอกไม้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะโรยเกลือนะคะเด็กๆ นี่โรยเกลือแล้ว เด็กๆก็ทำตามขั้นตอนเลย โรยเกลือเสร็จแล้วเราก็เทเกลือส่วนที่ไม่ติดกับกาวออก และเราก็ใช้พู่กันจุ่มสีมาแต้มลงไปค่ะ แบบนี้ อืม เห็นไหมคะ นี่เป็นภาพที่เราได้ทั้งสีทั้งสองแบบเลย สวยไหมเอ่ย อ่า ภาพของเราเสร็จแล้ว แบบที่สอง ต่อไปเป็นแบบที่สาม เป็นแบบที่คุณครูลงสีทั้งแผ่นเลยนะคะ โดยเด็กๆสามารถใช้สีไม้หรือสีชอล์กได้ แต่อันนี้คุณครูใช้สีไม้ จากนั้นคุณครูกำหนดพื้นที่โดยให้แตงโมเป็นสีจากเกลือค่ะ คุณครูก็ทากาวไป เด็กๆสามารถเปลี่ยนได้นะคะ อยากให้ภาพตรงไหนเป็นสี น้ำจากเกลือได้เลย นี่ทากาว เสร็จแล้วก็โรยเกลือ แล้วก็เทเกลือส่วนที่เหลือออก แล้วจากนั้นเด็กๆก็ใช้พู่กันจุ่มสีแล้วก็มาแต้มแบบนี้ นี่แบบนี้ เห็นไหม เห็นไหมคะ สวยไหมเอ่ย นี่เสร็จแล้วแบบที่สามของเรา
คุกกิ๊กคุกกิ๊กนี่ไงคะศิลปะจากเม็ดเกลือที่ป้าต่ายไปทำมาสวยไหมคะ
อุ้ย อุ้ยคุณตายสวยมากเลยค่ะคุณตาย
เด็กๆคะไม่ใช่มีแค่ชิ้นนี้นะคะ มีอีกหลายๆชิ้นเด็กๆไปชมกันเลยค่ะ
เด็กๆเห็นไหมคะ ภาพศิลปะจากเม็ดเกลือของเราทำได้หลายแบบเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆชอบแบบไหนลองทำกันดูนะคะ หรือว่าทำทุกแบบเลยก็ได้ ทำแล้วส่งรูปมาให้เพื่อนๆ และคุณครูดูในไลน์ด้วยนะคะ เด็กๆ
เด็กๆ คะ สามารถชวนคุณพ่อคุณแม่มาทำศิลปะจากเม็ดเกลือกันได้นะคะ
แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ